ครับ เรามาถึง ใจกลางเมืองซาปาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นสนามกีฬาประจำ ซาปานะครับ ในประเทศเวียดนามนะครับผมก็ใหญ่ครับวันนี้โชคดีมากมีเด็กๆมาซ้อม มาซ้อมน่าจะเป็นซ้อมกีฬากันนะครับ หรือว่ากีฬาสีมั้งผมไม่แน่ใจ คนเยอะครับ วันนี้คนเยอะ นักท่องเที่ยวมากนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ เมื่อวานเมื่อวานตอนคืนนักท่องเที่ยวก็มานั่งกินบาร์บีคิวร้อนๆกันนะครับ อยู่ตรงใจกลางนู่นเลยอยู่ตรงข้างๆริมทะเลสาบ ซึ่งสนามกีฬานี้จะติดกับทะเลสาบนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่ทะเลสาบกันนะครับ มาเดินตามผมมาเลยครับ
พิซซ่า Baby, come on, baby พิซซ่า
ก็ ขณะนี้เรากำลังพาท่านเดินไปทะเลสาบนะครับใจกลางเมืองซาปานะครับ รถที่นี่มีไม่เยอะครับ รถไม่ติดเลย แต่มอเตอร์ไซค์เช่าขับไม่ไหวครับ หนาว เน้นเดินดีกว่าครับผมไป นี่คือสาวเวียดนามนะครับ สาวเวียดนามต้องขอถ่ายรูปหน่อยครับ โอเค เอ่อ เอ่อขอบคุณ บ๊ายบาย ต่อได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นโรงแรมระดับสามดาวนะครับ ที่อยู่ใจกลางเมืองเวียดนามตกคืนละห้าร้อยบาทนะครับ นอนได้ครับไม่แพงเหมือนกันครับ เดี๋ยวเจอกันที่ทะเลสาบเลยนะครับผม สวัสดีครับ